ด่านก็ได้แต่เบิ่งแล้วด่านก็
บ่เบิ่งบ่เฮ็ดบ่เป็นได้
เออ ก็สิให้หั่นผักก็ยันหั่นมือเจ้าของ
โดย
<laughs>
สองวัน
เอ อ น้ำก็อยู่วันเก่าวันเดิม สร้างเฮ็ดบันไดก็ยังบ่ย้ายออก อู้ค่ะก็ดีเนาะสร้าง
สั่ง สั่งบ่สั่งเด้
<laughs> สร้างบ่สร้างก็บ่สนนะ <laughs> ตีเอาเด้อสร้างเด้อ เออ คักอดีเนาะพอดีฮอดมุมนี้เลยนี่
อันเวลาจะไปโจมเอาเด้อไอ้หน่อยอันเด้ โจมไปพูด
อืมสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวได้
เอามือ
กับสวัสดีเด้อสบายดีเด้อผมพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบพอสาวนวลวันนี้ก็เดินทางมาหาทางน้องส้มโอน้องรอดคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือเมื่อวานนี้เนาะ อ่าทางสามเพิ่นก็รอบอกพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่รอก็คือสิเดวเนาะก็เมื่อวานนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะเมื่อวานนี้ก็ น่าจะมาส่งแล้วล่ะดินบล็อกเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้ก็ทางสามเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะตอนนี้ก็นี่ล่ะ รถรางเพิ่นพี่น้องเอ้ยจอดบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจักคนเนาะ อ่าไปจังไรก็ไปลุ้นไปชมกันพี่น้องเอ้ยว่าทางสามเพิ่นสิแล้วบ่มื้อนี้หรือว่าเป็นมื้ออื่นเนาะ อ่าทางบ้านน้องเพิ่นก็ใกล้สิหุมสิฮอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะ อ่ะจังไรก็พุ่นละพี่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วใกล้สิแล้วแล้วบ่หรือว่าจังไดเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ เออทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ด ตอนนี้ก็สิบโมงเข้าสิบเอ็ดโมงยังแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อีโอ้ โอ้ เทศทางนี้พี่พี่น้องเอ้ยพวกเขาได้บะนี่ เออ ทางสามเพิ่นกำลังตัดเหล็กตัดตา เบิ่งเข้าไปเบิ่งทางน้อง สมโอก่อนเฮ็ดหยัง จะเอ๊ทำอะไรเอ่ย
ปิ้งปิ้งแห้ง
อ่ะสบายดี
โอ้ยสบายดี
โอ้มีครัวน้อยเฮ็ดหยังล่ะ
สบายดี
<laughs> อืม มันฮ้อนแดดเนาะย้ายมานี่คือเก่าบ่ ย้ายจากบ่อนพี่มาอยู่บ่อนนี้บาด อืม โอ้อันนี้ก็ครอบครัวน้อย
โด
<laughs> เอ้ยเฝ้าเตาอ่ะ อิหยังอะนะคือเขียวน้อยๆฮะ
ดอกไม้ไม้
ดอกดินไม้
โด
อืม อืมนี่ตู้นี่เข้าใจดีเตรียมของอยู่ของกิน
โดย
แต่นั่นนี่ดีอันนี้ ทางสิบโมงเตรียมของกินเลย
เฮ็ดไว้แล้วก็สบายอีก
อ่าบ่ ซอยสุปบ่
อันนี้ก็
ซอยสุปบ่
โดย
โอ้ หมู
หมูหมูมื้อนั้นแหละ ว่าสิเฮ็ดมื้อก่อนนี่
หมูเมนูนะบ่
บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดทำปลาบัดนี้
โอ้อันนั้นบ่ปิ้งก่อนค่อยมาหั่น
มาเฮ็ดอันนี้บัด โดย โดย
อืม
มาพี่ ดูดดูสิก่อน
หั่นหั่นหั่นเครื่องปรุงไว้แล้วก็เวลาสร้างเพิ่นใกล้เวลาแล้วก็จั่ง
โดย โดย
อันนั้น จั่งสุกมันจั่งบ่คายเครื่อง
โดย อาจารย์เอาอาจารย์มา ใส่ผักแพรวก็ได้เนาะรสใหม่ <laughs>
อื ม
ใส่ลองลองเบิ่งน้ำผักแพรว
เป็นจั่งใด
ฮะ
มันมันก็หอมดี
นั่นแหละ
หรือว่ามันสิออกหืนๆบ่
อ๋อ โดยมันบ่ใส่หลาย
อ๋อ
จะง่าย
ด่านก็ได้แต่เบิ่งแล้วด่านก็
โดยบ่เบิ่งบ่เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
เออ ว่าสิให้หั่นผักก็ย้านหั่นมือเจ้าของ
โดย
<laughs> เออ ง้อแม่ย่าเฮ็ดเจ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 ็ดเนาะ
ก็สบายดีแหละ
<laughs> จักแล้วโอ้โห
อืม
สบายดีแหละ
สบายดีแล้วล่ะปะสบายดีอยู่แล้วปะนั่งอยู่ <laughs> อืม
นี่ได้สลอด
โอ้ซื้อน้ำใหม่แล้วบ่ล่ะ
โดยเป็นมาสองวัน
เอ อ น้ำน้ำก็อยู่วันเก่าวันเดิม สร้างเฮ็ดวันใดก็ยังบ่ย้ายออก อู้ค่ะก็ดีเนาะสร้าง
สั่ง สั่งบ่สั่งเด้
<laughs> สร้างบ่สร้างก็บ่สนนะ <laughs> ตีเอาเด้อสร้างเด้อ เออ คักอดีเนาะพอดีฮอดมุมนี้เลยนี่
อันเวลาจะไปโจมเอาเด้อไอ้หน่อยเด้ โจมไปพูดโจมไปพูดบ่ให้ผู้ใหญ่เฮ็ดหรอก
โจมเอาแหละเกะกะสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เดี๋ยวมันก็ไม่นวลบ่บอกบ่บอกบ่ลูก
เออบ่สอดเมื่อบ่ อืมพาสร้างมันเฮ็ดหัวคันไดจนแล้วน้ำก็ยังอยู่มันเก่า ย้ายไปทางไหนล่ะบัดนี้พุ่นบ่บัดนี้
ไปไปทางหน้าบ้านเดียว ตามจะบ่บอกว่าเอ๊ะ
ตีบ่เป็นแล้วว่ะมีแต่เฮ็ดได้ก็ม่นไปโลดแล้วว่าสร้าง <laughs> อ่า
ตั้งย้ายแถวไหนนี่ก็ได้
เออตั้งแถวนั้นก็ได้แหละมันเบิดจังค่อยนั่น
มีลายมันจกตุ้ม
อืมตกปัว แล้วก็ตกปัว อืม สบายดีทางสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย รอบอ่าสิบโมงค่ะสิบเอ็ดเลย แล้วเรียบร้อยมื้อนี้เนาะ <laughs> เงินเดือนออกแล้วมื้อนี้ ปิดสนิทเรียบร้อย มาฮอดรอบบ่ายแล้วกินข้าวเที่ยงนี่คือ ส่วนลาลงแน่นี่เนาะ เอาละละรอดเด้ย รอดไปเอาอันนั้นไป สร้างเติมแล้วบ่แต่เช้านี่
ยังยัง
ยังบ่ไปเอาเอ็มร้อยก็มันนั่นเด้อล่ะเด้อ คาราบาวตะกร้ารถ
คอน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 
ฮะ ยังเนาะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว ในเมื่อแต่เว้นอยู่ดอกมื้อนี้
ยังไปกับโบอยู่มื้อนี้
<laughs> หน้าที่ข่อยสิเมื่อแล้วบ่
แม่น
อืม โยว่าหมดเวียกหมดงานแล้วก็เมื่อแล้ว
จอบใหม่จอบหน้ามันจะเป็นอะไร
อ้าวคือว่าจั่งซั้นช่าง บ่ได้ไปเบิ่งไร่เบิ่งนาบ่ งามอยู่ล่ะวะมันก็ฝนตก แดด เนาะบ่คือเด้อติ
ยังเมาเมื่อเมื่อกับเมาคุมือเฮ็ดสิได้เมาข้าว
<laughs> แยงแต่เมียบ่จักดอกบ่ได้แยงข้าวแยงน้ำ <laughs> เออ
ทำ
ยังนอนหน้าก็บ่ได้
ไหวบ่
ยามมื้อเช้าก็ได้
เบิ่งครับ
ยามมื้อเช้าเพิ่นพาออกมาเนี่ยสิพามาเวียกอีได้
<laughs> บ่
ก็มากินเหล้าอีก
เอ้าสร้างว่า ให้เรากินเหล้าก็เที่ยงอยู่
มาก็จะ ออกมาอยู่แต่เช้าแต่เฮือนแต่หกโมง
หายเย็นแล้วบ่จักเออให้สร้างเพิ่นโลดล่ะอืม
อืม
มาแต่หกโมงสิแปดโมงฮอด
<laughs>
อ่าขอบใจขอบใจ
อืมเอา เสริมกำลัง เอาขนมเจ้าเข้ามาเอามากินล่ะ ฮะเดี๋ยวมาบอกดิกล้าเอาบ่เออไปเอาไป
พี่แอดพี่แอด
นมถุงใหญ่เด้อ
คาราบาว
เออ
เอา
เสียงโศกบ่
อย่างเงี้ย
<laughs> มีเสียงโศกอยู่บ่กาลาบาวค่ะ
คาราบาวขวดหนึ่ง
<laughs>
ครับพ่อมานี่ได้ได้สองขวดนะดิ
แต่น้ำเย็นๆ
แช่บ่
เอามาปั่นเอ้ยกินน้ำเด้อ นั่งกินน้ำกันกรอบกรอบ อืม เก็บไว้ถุงก็ได้ไว้ใส่นี่ใช่ฮะ เดือดิเดืออีกบอกนี่เนาะ
เหลือ
เดือ โอ้ตัวสี่ร้อยบ่นี่นะ
เหลือที่เรือแดง
หลายเนาะ อือฮึ ไปเฮ็ดเรือนครัวก็ได้อีกอะ
แล้วคือคนทั่ว
<laughs>
สั่งมาเพิ่นครัวดิ
โอ้ยสิแม่นเนาะเผื่อว่าบ่ได้แล้วเนาะต่อเติมไปอีก
เดินอยู่แล้วเพราะว่าขางมันยังบ่ได้มีเงินครัว
แม่นแม่น แม่นน้อยๆได้สามสี่ร้อยก็ มันก็ไปหลายๆเติบ
มันเหลือ
ยันแต่มันบ่พอบ่ <laughs> ยันมันบ่พอคือว่านี่พากัน
เมื่อเก่าอยู่
เมื่อ เออ
เปิดตลาดเซเว่น
เปิดตลาดเตเว่น ใครอยู่มันเดือ
เก็บไปเก็บมาเลยสิพ่อ
<laughs>
เก็บพุ่นใส่พี่เก็บพี่ใส่พุ่น
ยังบ่พอคือเก่าติทำบ่พอเลยคือบ่พอหรอกนะ
หาใส่ก็บ่พอ
อืมเอาได้ก็บ่พอ
อืม ตอนนี้ก็ก่อเนาะก่อบันได
บ่ได้ไปหาทำโง่เดี๋ยวนี้
โอ้ยข้อยบ่จักความไปหาเลาดอก เราไปเรื่อยๆ <laughs> ข้อยบ่จักความหาเลาแล้วเมื่อวานนี่ก็เว้าเสียงกับเอื้อยหล่าโทรหาอยู่ว่า
บ่เห็นบ่
จักไปทางใดบ่รู้
บ่ค่อยอยู่
บ่ค่อยอยู่จักแนวใด
เออ
บุญเรามีแต่ว่าผู้ตามหาก็ยากอยู่
เอา
จักแนวใดบ่จัก
บ่ค่อยอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
อยู่โต๊ะแต่ลูกเขาได้แล้วเนาะ
อืมตนแต่ลูกเรา
หมู่พากัน พากันวิ่งหัวฉันหัวคอน
<laughs> บ่เว้าขี่รถซิ่งขนาด ไปเรื่อยๆแล้วแต่ความคิดเราอยากไป
รถพุ่งมาได้พุ่งมาได้ก็มันง่าย
ขอแต่มีอัน ขอแต่ว่ามีเงินเติมน้ำมันรถแต่ไปอย่างเดียว
ถ้าบ่มีเงินน่ะสิเห็นอยู่ในเฮือนน่ะ
แม่น ถ้าบ่มีเงินได้อยู่เพิ่นน่ะ
อ๋อแอดๆอยู่แล้วถ้ามีเงินเนี่ยนี่ก็โย
ไปอย่างเดียว ยอมใจเราเลย
มีน้ำมันเลย
<laughs> เออ
อ่ะ
อืมสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวได้
เอามือ เมื่อไปนอนบัดนี้
เอาคือว่าบ่ได้นอน
ไปนอนแล้วลืมอู
<laughs> โอ้ลืมอู
เดี๋ยวไปเอามา
อูนี่บ่อวนเห็นเมื่อวานนี่อยู่น้องเราท่วงอืม
โจ้
ของโปรดได้อเนาะไปใส่แขนหันสบาย
อืม
อืมกินข้าวแล้วก็เมื่อว่าซั่น
บ่อยู่
<laughs>
อยู่บ่นอนบ่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะสิได้บ่ได้นี่ยังแต่ข้างนี้
มาสมอนอยู่ผู้เดียวนะ
อืม
ยากดอกอะไรผู้เดียวก็อยู่ดอก บ่ได้ยากเรื่องนี้ เมื่อยามใดก็ฮอดคือเก่า
<laughs> เออ
สร้างสร้างเมื่อบ่ได้มาอีกบัดนี้
จักแล้วเพิ่นก็เมื่ออยู่เด้ยแล้วเบิดเวียกเบิดงานเฮ็ดได้เด้
นั่นแหละ
เพิ่นว่าแล้วแล้วตัวนี้เพิ่นว่าสิไปวัด
เอ๊ะงบมากบ่ได้กับป้ามื้อนั้นแหละ
แม่น คำสั่งมื้อใดมามื้อนั้นเพิ่นว่า <laughs>
อันนี้หันก็ก็โหไปนี่ไว้ซื่อๆบ่
แม่นแม่น
ประมาณได้มาเป็น
เฮ็ดบ่เป็นแล้วอะเนาะ <laughs>
นี่จะบุญว่าว่าแต่ว่า
เอาทางวัดผู้ยังบ่แล้วบ่ เดี๋ยวเรามีงานต่ออยู่ บ่ได้เฮ็ดทางนี้ก็ไปทางนั้น
บ่พอเลย บ่พอได้ปูมันกองอยู่
<laughs>
โอ้ โอ้ก็ต้องให้มันพอ อืม ปูนกองอยู่ถือว่าบ่พอ
ถ้ากินข้าวเที่ยงเฮ็ดต่อแล้วนี่เนาะ อ้าวคนละมุมละเจแท้มื้อนี้เด้
สาวงาม ขายแล้วบ่เสื้อผ้านะ
<laughs> บ่ละ ตะเล็บบ่สมสวยบ่มื้อนี้ <laughs> คนละมุมคนละเจแล้วบาดนี้ อ้าวผู้นี้ก็กินอย่างเดียวผู้นี้ก็
<laughs>
เออ
อยากกินผู้เดียวบ่จักจังว่าว่าของกูผู้เดียว
เออเว้าหยอกซื่อน้องมาหยอกซื่อเด้อล่ะเด้อกินนำกันหั้นแหละมีเท่าใดก็แบ่งกันกินเอ้ยเนาะ
เออ ซักผ้าก็เตียงกันยองแยงยองแยง
บ่ซักแล้วเลย
โดย
เออ
ถ้าย่าไปเบิ่งอีกซักบ่รอดอีกย่าไล่ให้ซักอีกแล้วว่ะ
บ่เสื้อเพิ่นเองบ่
โดย
อืม
ซักแล้วเฮาถูแล้วเฮาต้องยอง เฮาไล่เฮาอีกเฮาก็ยองนะมันออกมันสะอาด
ต้องยองต้องถูบ่ ใกล้สิเข้าโรงเรียนได้เด้นี่เนาะ วันที่เท่าไรน้องรอด
โดย โดยก็โดยแห้งๆแน่โดย
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง แน่ละบ่
โดย
แน่นอน
วันจันทร์
วันจันทร์ถึงมื้อวันจันทร์อ้าวจันทร์สิมานี่
ยังสองมื้อ
ไอ้สองมื้อ โอ้
โควิด
ซัก
จันทร์สิมานี่แหละ
เด้บ่
ซักเตรียมไว้แล้วบ่เสื้อผ้าแพร
บริษัทคุณซื้อให้แล้ว
เอาสิใส่ไปเลยบ่
ยังบ่ฮู้
เอา <laughs>
ใส่ไปเลยค่ะน้อย
ใส่ไปเลยเอาก็ซักแล้วของใหม่ก็ซักมัน มีสารหยังปนเจือขี้ฝุ่นขี้ดินเด้ซะ
แม่น
อืม
แต่เครื่องใหม่ๆเอามาซักก็ยังดำ
แม่นแม่น นี่จะเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้สร้างมาเลยสิฮอดรอบเที่ยงเลยเนาะ
โดย
นี่สิบเอ็ดโมงยังเลย สิบเอ็ดโมงสามนาที
ยานเอาจะแล้วก็บ่จักจะกินข้าว
บ่จักแหล้วเออ
ย่าน
ค่อยเป็นค่อยไป
เป็นยานเราจะได้ยังอีกจะแถวสองแถว
บ่ เออ
สองแถวครึ่ง ต้องคนแล้วบ่รอด
ยัง
ยังอยู่ ผู้อาวเจ้าก็บ่บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะล่ะ เออแต่เก่าก็พวกอันนั้นเพิ่น
โดย
มาจ้างมาหยังมื้อนี้เงียบบาด ไปหา
ว่าจะออกมาอยู่ของเจ้ายามไหน
เออ
ลกหญ้าตอนนั้น
เออๆ
ต่อครัวซอยแล้วก็ลกหญ้า
กินข้าวบ่ อืม
กินข้าว
ไก่ภาคแต่เก่ามันบ่ออกมากินข้าวได้แต่เก่า
มือละเทือ
อืมอืม
ออกมาบางทีกะ
อ่ะจังได๋แม่นวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนอ่ะสบายดีล่ะเออสบายดีน้องชมพูเอาเอา อืม เดี๋ยวคนละมุมละเจมานี่ อ่ะทางสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันแล้ววันนี้เพิ่นว่าเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วยังแต่ทางนั้นเนาะ อ่ะ เพิ่นก็เบิดหน้าที่เพิ่นละมื้อนี้เพิ่นก็สิได้เมื่อแต่เว้นพี่น้องเอ้ย อ่ะจากในคลิปนี้เนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เออสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนองเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี